ช่วง around Thailand สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสืบศาสตร์สารศิลป์ถิ่นล้านนากันที่เชียงใหม่ครับ และองค์พระธาตุสีทองอร่ามงามตานี้ก็คือพระธาตุดอยสุเทพ ที่ปกเกล้าห่มหัวชาวล้านนามาอย่างช้านานครับ พระธาตุดอยสุเทพเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่พระสุมนเถระอัญเชิญมายังเมืองเชียงใหม่ในสมัยพระเจ้ากือนาหรือเมื่อกว่าเจ็ดร้อยปีล่วงมาแล้ว ชาวล้านนานะครับเขามีคติความเชื่อในเรื่องพระธาตุประจำปีเกิดอยู่ว่าคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะครับเขาจะมีพระธาตุดอยสุเทพเป็นพระธาตุประจำปีเกิดครับ และถ้าเกิดใครนะครับได้มีโอกาสมากราบสักการะสักครั้งนะครับก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ และสำหรับผมแล้วนะครับไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่มาเยี่ยมเยียนเมืองเชียงใหม่นี้ผมก็จะต้องหาโอกาสมากราบพระธาตุดอยสุเทพเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเสมอครับ ใครหลายๆคนอาจจะเห็นด้วยกับผมนะครับถ้าผมจะบอกว่ามาเมืองเชียงใหม่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยละครับแต่วันนี้นะครับผมจะไม่พาไปเที่ยววัดชมเวียงหรอกนะครับเพราะวันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปสถานที่แห่งหนึ่งครับ ถึงแล้วล่ะครับที่นี่เองครับ โรงเรียนแห่งนี้นะครับไม่ได้สอนหนังสือตามตำราวิชาการนะครับที่นี่ไม่สอนวิชาเลขไม่สอนภาษาไทยไม่มีสังคมศึกษาแล้วก็ไม่มีวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่คือโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออนี่เขาเรียนอะไรกันอยู่เหรอครับ
อันนี้เป็นหลักสูตรฟ้อนพื้นเมืองเจ้า
เรานักเรียนที่เขามาเรียนหลักสูตรฟ้อนพื้นเมืองนี้เขาจะต้องเรียนอะไรบ้างอะครับ
ฟ้อนพื้นเมืองนะเจ้าเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของทางภาคเหนือหรือว่าล้านนาของเฮานะเจ้า ก็สำหรับการฟ้อนพื้นเมืองเนี่ยเฮาก็จะเป็นการแสดงของพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ที่ กำลังเฮียนฟ้อนกันก็เพื่อที่จะเป็นการสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมของเฮาให้คงอยู่ต่อไปนะเจ้า
แล้วน้องครับแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะสมัครเป็นนักเรียนของโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนานี่พี่จะต้องทำอย่างไรบ้างครับเนี่ย
ก่อนอื่นนะเจ้าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปสมัครเฮียนกันที่เฮือนสำนักงานโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนากันก่อนเลยนะเจ้า
อ่าไปเลยครับผมไป
เจอเลยเจ้า
น้องแพรเล่าให้ผมฟังว่าในยุคสมัยที่ความเจริญเข้าครอบงำเมืองเชียงใหม่เกินกว่าครึ่งบุคคลกลุ่มหนึ่งจึงต้องการที่จะสืบสานภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษชาวล้านนาไว้ก่อนที่จะสาบสูญไปจากการจัดงานสืบสานล้านนาเมื่อสิบกว่าปีก่อนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของกลุ่มผู้ริเริ่มผสานกับการได้หันกลับมามองตัวตนของคนเมืองได้ทำให้วันนี้เชียงใหม่จึงมีโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาไว้ถ่ายทอดศาสตร์ความรู้พื้นบ้านให้ลูกหลาน เออน้องครับสมมุติว่าถ้าเกิดพี่อยากจะเรียนบ้างอะที่นี่พอจะมีหลักสูตรอะไรให้พี่ได้เรียนบ้างอะครับสำหรับพี่นะผู้ชายอย่างเงี้ย
สำหรับศิลปะป้องกันตัวของป้าจายปืนบ้านล้านนาของเฮานะเจ้าก็จะมีฟ้อนดาบฟ้อนเจิงนะเจ้าที่ป้าจายเปิ้นจะเฮียนกัน
อืม ครับ ฟ้อนดาบ
นะเจ้า
แล้วก็ฟ้อนเจิง
แม่นละเจ้า
เยี่ยมเลยงั้นพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยเจ้าเจิญตรงนี้เลยเจ้า
ป่ะครับ สรรพวิชาความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาแห่งล้านนาต่างๆถูกถ่ายทอดโดยพ่อครูแม่ครูผู้ที่ได้สืบทอดองค์ความรู้และพยายามที่จะถ่ายทอดวิชาให้แก่ลูกศิษย์มาอย่างต่อเนื่อง การเดินทางท่องเที่ยวเชียงใหม่ในครั้งนี้นับว่าแปลกไปกว่าครั้งไหนๆเพราะนอกจากผมจะได้ไปกราบพระธาตุดอยสุเทพแล้วผมยังได้เข้าไปสัมผัสกับความงดงามของชาวล้านนาที่เรียกได้ว่างามพร้อมทั้งศาสตร์และศิลป์ได้เรียนรู้เข้าใจในวัฒนธรรมและวิถีชีวิตได้เห็นถึงความพยายามในการสืบทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นที่เขาบอกกับผมว่าเป็นการรักษารากเพื่อรักษาตัวตนไว้ หากสนใจใครอยากจะร่วมสืบสานหรือสั่งสมภูมิปัญญาล้านนาเหล่านี้ไว้นะครับก็เชิญแวะมาที่นี่ได้ครับโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาครับถ้าอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็โทรกันมาได้ที่สำนักงานททท.ภาคเหนือเขตหนึ่งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ